เรื่องราวของดีเจแมนแล้วก็ใบเตยยังคงเป็นสิ่งที่หลายคนให้ความสนใจค่ะแล้วคุณติ๋ม ทีวีพูลก็ได้ออกมาเล่าเรื่องราวของดีเจแมนกับใบเตยในเรือนจำโดยคุณติ๋มนะคะได้เผยว่าทั้งคู่ถูกคุมตัวฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงได้เจอกันในรอบ2 เดือนในห้องพิจารณาคดีทั้งคู่ก็ได้จับมือให้กำลังใจกันตลอด แต่สองคนนี้เขาก็ทะเลาะกันต่อหน้าพี่เลยพี่ยังบอกกับใบเตยนะว่าให้สงสารดีเจแมนบ้างใบเตยเขาก็จะโทษว่าดีเจแมนเนี่ยเป็นคนพาอภิรักษ์เข้ามาดีเจแมนก็บอกกับพี่ว่าอภิรักษ์เขามาหาเองเอาพระมาให้แล้วก็เป็นสิ่งที่ชอบเหมือนกันเมื่อเอาของที่เขาชอบมาให้ดีเจแมนก็คิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนกับอภิรักษ์ได้เพราะชอบสิ่งที่เหมือนกันเขามาเช่าพระทำให้เขามีรายได้เขาไม่เคยรีวิวเรื่องเช่าพระคนจะเข้ามาเขายังห้ามเลยเขาไม่รู้ว่าอภิรักษ์เนี่ยทำชั่วทำผิดกฎหมายไม่เคยรู้มาก่อนรู้แต่ว่าอภิรักษ์ร่ำรวยเป็นลูกค้าที่ดีของเขามีรสนิยมเหมือนกันกับเขาก็เลยชอบเหมือนกัน ดีเจแมนเขาก็เป็นผู้ใหญ่นะไม่โต้ตอบเราแล้วเขาเนี่ยก็บอกกับใบเตยว่าที่รักอย่าโทษเลยได้ไหมมันไม่รู้จริงๆนะเขาก็ทะเลาะกันตอนนี้เขาพูดอะไรก็ผิดไม่มีใครฟังเขาแล้วเขาทะเลาะกันวันที่8 กรกฎาคมวันรุ่งขึ้นก็ไปฟังคดี
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ